กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Stop Loss หยุดลงทางในตลาดหุ้นนะคะ วันเสาร์แบบนี้ค่ะ พี่เคนคะ เราชวนนักลงทุนมาทำการบ้านในการเปิดคัมภีร์ การเลือกหุ้นวิธีการเลือกหุ้นนะคะ ถ้าเกิดดูรายการเราเนี่ย เดี๋ยวครบถ้วนทุกตอนนะคะ เมื่อสักครู่เราได้มีการพูดคุยกับคุณสุกิจอุดมศิริกุล
ประโยชน์มาก
ค่ะในในวิธีการดูเจ้าของกิจการ
มีประโยชน์มาก
ซึ่งถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แหมดูยากนะคะ
และผู้บริหาร เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
ผสมไปผสมมาก็เป็นศิลป์และศาสตร์
ศิลศาสตร์หรือศาสตร์และศิลป์ซึ่งจริงๆการดูผู้บริหาร
<laughs> ใช่ เออนั่นแหละ แต่ไม่มีไสยศาสตร์แน่นอนอ่า
ค่ะ ดูยากเหมือนกันนะคะพี่เคนคะ
ถ้าเรากลับเข้าสู่วงจรของชีวิตจริง
ค่ะ
การดูจะง่ายขึ้นเพราะทุกคนมีความสามารถในการดูคนอยู่แล้ว
อื
เอางี้
ม
ในชีวิตจริงเนี่ยตอนพี่เคนตอนนี้เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าเราจะรับสมัครผู้จัดการ
ค่ะ
มาบริหารโรงงาน
อ๋อ
พี่เคนก็จะบอกว่า เอช อาร์ บอกอ่ะมาเปิดรับสมัครหน่อย
ค่ะ
อ่าเปิดมาเสร็จเอามาให้พี่เคนสัมภาษณ์
ค่ะ
เราสัมภาษณ์ก่อนจะสัมภาษณ์เราก็จะบอกว่าไหนลองไปดูเรซูเม่เขาสิ
ค่ะ
อ่าไปดูว่าเขาเป็นพี่น้องยังไงมีพ่อแม่ record การทำงานไหนลอง search หาชื่อเขาสิเขามีอะไรประวัติอยู่ใน Google มั้งเขาเคยทำคดีอะไรไว้ไหมหรือ
โอ้โห ดูลึกมากค่ะ
เพราะคนเนี้ยจะต้องเข้ามาบริหารกิจการเรา
ค่ะ
พี่ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเขาจะทำความเสียหายหรือเขาจะเก่งจริงไหมหลังจากที่ดูปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะช่วงฝึกงานไอ้สี่เดือน
ค่ะ
ว่าเขาทำได้ตามผลงานเขาเข้ากับทีมงานเข้ากับวัฒนธรรมของเราได้ไหมนี่คือชีวิตจริง
ค่ะ
เอาล่ะบางคนนักลงทุนบอกว่าโอ้พี่เคนพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาไม่เคยสัมภาษณ์เขาเคยจะถูกสัมภาษณ์
เกี่ยวข้องกับการลงทุนของเราไหมเนี่ย
เออแบบอ่าอ่าอ่ายังไม่เกี่ยวอยู่ละสองถ้าเป็นแฟนเรา
ค่ะ
เอาละแฟนเราต้องสัมภาษณ์ไหมคงไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ก็ประเด็นอย่างนั้นแหละ
อืม
การคุยกันเป็นการสัมภาษณ์กันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสืบว่าเฮ้ยแฟนคนนี้พ่อแม่เขาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ดูนางให้ดู
แม่
ให้ดูแน่ๆ
ก็ต้องดูทั้งแม่และแฟนแม่ยาย
โอ้ ใช่ใช่แล้วแม่เราด้วยว่าจะเข้ากับแม่ยายเขาได้ไหมอะไรเงี้ยคือเราดูแล้วอืมเขาเรียนจบมาจากที่ไหนเพื่อนเขาเป็นยังไงตอนคุยคุยกับเพื่อนเนี่ยกูมึงแรงกันไหมมีอาวุธ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาวุธยาวไหมมีอะไรแบบมีพฤติกรรมที่เป็นยังไง
ค่ะ
เราก็ต้องวิเคราะห์เอ๊ะน้องชายเขาเป็นยังไงเอ๊ะเขาเคยมีแฟนมากี่คนแล้วนะมีแฟนมากี่คนแล้วอ๋อ
ต้องดูต้องดูทุกอย่าง
คือเราอยากจะสนใจอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือแฟนเอาละกลับมาการลงทุน
การลงทุน
ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เรื่องแรกคือสัมภาษณ์ผู้บริหารเพื่อมาทำงานกับเรา
ค่ะ
การลงทุนคือการหาหุ้นส่วน ที่เราจะเอาอนาคตโดยเอาเงินไปฝากเขา
ค่ะ
ย่อมต้องดูมากกว่าผู้จัดการคนหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าจริงๆเราฝากเงินฝากความหวังฝากการเติบโตฝากอนาคตไว้กับเขา
ผู้จัดการเนี่ยเราจึงดูเพราะมาทำงานกับเรา
ค่ะ
เราจึงดูขนาดนี้เลย
ค่ะ
แล้วคนที่จะร่วมกับเราลงทุนร่วมให้เอาเงินไปฝากเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาคือใครเราโอ้โหยิ่งต้องเช็คละเอียด
ยิ่งต้องเช็คละเอียด
สอง ถ้าเป็นแฟน
ค่ะ
แฟนเนี่ยเขาเรียกว่ามีเป็นครอบครัวในอนาคตมีความยิ่งใหญ่ไปก็เลิกได้
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะลงทุนเพื่อกิจการของเราจริงๆนี่เราไม่ได้พูดถึงซื้อหุ้นเลยนะครับหมวย แต่เรากำลังมองว่าเราลงทุนในการซื้อกิจการจริงๆกับผู้ถือหุ้นคือหุ้นส่วนที่ผู้บริหารเนี่ย เราจะต้องดูให้ลึกว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
ข้อมูลเขาเคยทำงานเก่งไหมเป็นยังไง
อืม
เขาหมวยเริ่มรู้สึกไหมว่า เฮ้ยมันยุ่งยากขนาดนั้นเลยพี่
มันต้องจริงจังนะพี่เคนคะ
จริงจังและต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแต่ นักลงทุนหลายคนก็อาจจะสับสนเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วเราจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ยังไงแล้วเราจะดูยังไงจะดูตรงไหนจะเริ่มต้นยังไงอะคะ
นักลงทุนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมี โอกาสน้อยกว่าสมัยนี้
ค่ะ
สมัยนี้เนี่ยพอเราเสิร์ชชื่อของผู้บริหารคนนั้นไปเจ้าของคนนั้นเนี่ยขึ้นมาปั๊บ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 มีคลิปเถื่อนมีคลิปแอบอะไรโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยเราสามารถดูเจาะรายละเอียดได้เยอะ
ค่ะ
ค่อยๆติดตามเนี่ยเหมือนที่คุณสุกิจบอกลองดูประวัติเขาเป็นยังไงคล้ายๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีผล
ค่ะ
วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า
อ๋อ
สำหรับเขาแล้วเนี่ย การดูกิจการดูทรัพย์สินว่าเติบโตยังไงมีทรัพย์สินเยอะไหมมีหนี้เยอะไหม เป็นภาพหนึ่ง
ค่ะ
แต่ภาพที่สำคัญสำหรับเขาก็คือ การซื้อหุ้นเหมือนการซื้อผู้บริหาร
อ
โอ้โหคำนี้ลึกมากกระโดดไปนี่สามเมตรต้องว่ายน้ำเป็นไม่งั้นจม
ืม อืม
ต้องนั่งคิดดีๆโอ้ยโอ้โหซื้อหุ้นเหมือนซื้อผู้บริหารเขาบอกว่า เราจะไปซื้อเจ้าของเก่งๆที่มีเลือดแบบแรงๆทำงานโดยไม่อาศัยต้องการเงินแต่ต้องการความสุขในการทำงานสร้างผลงานเนี่ย เราหาคนอย่างเงี้ยหามาได้เนี่ยถ้าไม่มีตลาดหุ้นเราไปร่วมกับเขาไม่ได้เขาไม่ยอม
อื ม
แต่เรากำลังซื้อหุ้นคือเรากำลังซื้อตัวเขามาทำงานให้เรา
ค่ะ
ถ้านักลงทุนทุกคนคิดว่าเอาละ ซี อี โอ คนนี้เก่งมาก แต่ถ้าเราซื้อหุ้นในกิจการเขาก็คือลูกจ้างเรา
ค่ะ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของคนยิ่งใหญ่
อืม
ถ้าเราอยากจะยิ่งใหญ่เราต้องคิดแบบคนยิ่งใหญ่ถูกไหม
ค่ะ
นี่คือนี่คือเกริ่นก่อนให้รู้ว่า สำหรับนักลงทุนอย่างเราแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่า เจ้าของกิจการหรือผู้บริหารมีความสำคัญถึงขนาดนี้ ถึงขนาดไหนพี่เคนเอ้าก็พูดมาตั้งเยอะแล้ว <laughs> จะมาถามถึงขนาดไหน
สำคัญมากเลย
สำคัญมากจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นมาขอสอบถามเคล็ดลับของพี่เคนหน่อยดีกว่านะคะว่าเวลาพี่เคนจะดูผู้บริหาร
อืม อืม
หรือว่าเจ้าของกิจการ หรือว่า ซี อี โอ ของหุ้นก็ตามเนี่ยค่ะ พี่เคนใช้หลักในการดูยังไงบ้างคะ
โอ้คำถามนี้ดีมาก เพราะจะได้เข้าเรื่องสักทีใช่ไหม <laughs> คือ เราดูง่ายๆนะเอาเรื่องแรกเลยนะ
ค่ะ เรื่องแรกเลยค่ะ
หนึ่ง เขาต้องเป็นคนดี
เป็นคนดีเหมือนที่คุณสุกิตบอก
ใช่
ตรงกันเลยนะคะ
ตรงกันโดยบังเอิญ
แต่ว่ามาตรฐานของคำว่าดีในแง่ของเจ้าของกิจการ
พอ
ซี อี โอ หรือผู้บริหารอะไรนะคะ ที่จะเป็นเกณฑ์ชี้วัดว่าดี
โอ้โหหมวยนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยไปซื้อโอเลี้ยงได้ถุงหนึ่งเลยนะเนี่ยซื้อได้ถูกด้วย คือเรามองว่าคนดีเป็นยังไง
ค่ะ
คือเราเช็คประวัติแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนขี้โม้ขี้โกหกอ่ะคนขี้โกหกผิดศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ๋อ ค่ะ อืม
สุราเป็นระยะระยะกินเข้าไปเถอะอร่อยดีอ๋อ
อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวนะคะ
คือ มุสาวาทาคือพูดโม้ว่าบางทีเราเฮ้ยโอ้โหทำไมคุณต้องโม้ขนาดนั้น แต่เขามีความตั้งใจ
ค่ะ
ความตั้งใจที่ดีและประเมินมากเกินไป สำหรับพี่เคนถือว่าโม้ เขาบอกเขาไม่ได้โม้เขาตั้งใจทำโม้หมายถึงว่าเขาคิดว่าจะโตสิบแต่เขาบอกยี่สิบ
อ๋อ
แต่เขาคิดว่าจะโตยี่สิบจริงๆแต่เขาทำได้สิบ
อืม อันนี้คือ
เราบอกอันนี้อันนี้คือไม่เป็นไรครั้งแรกคือผิดพลาด
ค่ะ ผิดพลาด
ครั้งที่สองก็เหมือนกันเขาเขาตั้งใจจะโตยี่สิบอะถ้าเขาโตสิบเขาโมแหละ
อ่า
เขาบอกแต่เขาไม่ได้โม้เขาไม่เป็นไรพี่จะบอกว่าไม่โม้ได้ไงแต่เรารู้แล้วว่าเขาโม้
เพราะว่าเราจะต้องมีการดูย้อนหลังกลับไปนะว่าเขาทำได้ไหมบอกว่า
ดูผลลัพธ์ไง เออเขาจะพูดอะไรก็ได้ไง
ยี่สิบ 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 แต่พอถึงเวลาออกมาสิบหรือหรือว่าน้อยกว่านั้น
เราก็ต้องดูว่าอ่ะอันนี้ก็
อันนี้คืออาจจะแบบมองโลกในแง่ดี
อ่าไม่
แต่คำว่าโกหกอะพี่เคนโกหกกับโม้เนี่ย แตกต่างกันไหมคะ
คือเหมือนกันแหละอย่าไปคิดมาก
จริงเหรอคะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้นะเราก็ต้องดิสเคาน์ลงมาละ
อืม ดิสคัฟว่ารวมกลุ่มเดียวกันเลย
เอออย่าคือเอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ลดลดลงมาหน่อย
ค่ะ
นะ
แสดงว่าเราจะต้องให้เวลาในการผิดพลาดของเขา
นี่คือหนึ่ง เฮ้ย เราให้เวลาได้แต่ถ้าเกิดสำหรับนักลงทุนที่บอกว่าโอ้โหพี่เคนผมอยากจะ เวลาผมน้อยอ่ะผมเวลาในโลกนี้ผมน้อยเดี๋ยวผมต้องขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ยเราก็ต้องมองว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น
อืม
ดูอดีตเขาซะ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกโอ้โหผมไม่ค่อยชอบดูอดีตอดีตมันทำอะไรได้พี่อนาคตคือสิ่งที่จำเป็นกว่าอ่างี้ก็ดูวันนี้ไปเรื่อยๆแล้วยังไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
แล้วดูว่าเขาทำได้จริงไหมแล้วค่อยลงทุน
อ
โอ้ยมันืช้าไปพี่อ๋อนี่จะไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเหรอก็ต้องไปดูอดีตซะกัน
ม ดูอดีตว่าเคยพูดมาทำได้ไหม
อ่าอ่าก็ไปแท็กดูตัวอดีตของเขาอันนี้คือเรื่องแรกเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าดูว่าแล้วจะดียังไงคืออีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เราอยากจะถ้าให้ลึกจริงๆนะคือพี่เคนได้เปรียบที่เราสามารถที่จะเข้าไปสัมผัสผู้บริหารก่อนลงทุนได้
ค่ะ
เราไปคุยใน Opp Day เราไปคุยเราเราสามารถสืบคือพี่เคนก็สามารถมองได้ว่าหนึ่งนะถ้าทำได้จริงๆนะ เขารักครอบครัวไหม
โอ้โห พี่เคนดูลึกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เออเพราะพี่เคนมีโอกาสที่จะสัมผัสเขาไง
อืม
เขากตัญญูพ่อแม่ไหม ไอ้ป่ะเริ่มลึกไหม
ค่ะ เริ่มลึกค่ะ
คือมิติของการลงทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับพี่เคนถือว่า เขาไม่ใช่ผู้บริหารที่จะบริหารในตลาดหลักทรัพย์
อืม
แต่เขาคือคนที่พี่เคนกำลังวางเงินไว้
ค่ะ
มหาศาลให้กับเขา
ค่ะ
พี่เคนขอดูรายละเอียดที่ลึกขึ้น
ต้องไปสืบแบบนั้นเลย
เราทำได้
แต่ถ้าเกิดนักลงทุนทั่วไปล่ะคะพี่เคน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าทำได้มีประวัติสืบได้เป็นเรื่องที่ดี
อืม ค่ะ
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ลองคุยกับพนักงาน ลองคุยกับ ไอ อาร์ ถามเขาดูว่านายเขาเป็นคนยังไงรักลูกน้องไหมรักครอบครัวไหมไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราค่อยๆค่อยๆสืบแนวลึกเขาเรียกว่าล้วงลึก
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือ
อืม
ดีต้องเก่ง เก่งในที่นี้ก็คือว่าจะต้องสามารถที่จะ มีความเออในดีมีอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
คือ เขาควรจะมีความ คือกิจการบาง ซี อี โอ บางคนนะฟุ่มเฟือย
ยังไงคะพี่เคน
ใช้จ่ายเยอะ
ใช้จ่ายในการ
ห้องออฟฟิศสวย
อ๋อ
เลี้ยงลูกค้าบิน business first class ทุกอย่าง high-end หมด
ดีไหมคะ
ไม่ค่อยดีไง
เพราะว่าเขาเอาเงินไปใช้ใช่ไหมคะ
เออก็เงินเราด้วยอ่ะเราไม่ได้เห็นได้ใช้อย่างนั้นเลยถ้าอย่างเงี้ยเราให้
โอ้
question ว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงฟุ่มเฟือย
อืมอืมอืม
ประหยัดหมายถึงดีฟุ่มเฟือยไม่ใช่คนไม่ดีสำหรับเราถือว่าไม่ค่อยดี
ค่ะ
เป็นคนไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
คนฟุ่มเฟือยเป็นคนไม่ดี
ค่ะ
อ่ะโอ้ยขนาดนั้นเลยสำหรับพี่เคนมองว่าเป็นอย่างนั้น
เราต้องดูขนาดนั้นเลย
เออเพราะเราวางเงินไว้อะโอ้ยต้องวิเคราะห์ขนาดนั้นแล้วจะเหลือใคร
ค่ะ
มีตั้งหกร้อย ห้าร้อยคนเหลือแค่ สามสี่ คนก็พอแล้ว
อ๋อค่ะ และอีกข้อหนึ่งค่ะพี่เคนที่พี่เคนถามคุณสุกิจว่าเขาเคยไม่ดีมาก่อน อนาคตเขาจะดีได้ไหม
พี่เคนตอบเลยว่า ลำบากนิดๆคือเรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่เคยทำสิ่งใดแล้วแล้วเขาทำสำเร็จแม้เขาจะผิดพลาดยังไงเขาจะกลับไปทำสิ่งนั้นอีกทีหนึ่ง
ทำไมอะคะพี่เคน อื
ถ้าเขาทำไม่สำเร็จแต่เขามีใจที่อยากจะทำสำเร็จเขาก็จะกลับไปทำอีกทีหนึ่ง
ม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะถ้าเลือกได้ เลือกคนที่คลีนดีกว่า
เพราะเรามีตัวเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเลือกไม่ได้ เขาเทามาเอาหนาลุ้นลุ้นเทาด้วยไม่เป็นไรเราออกได้เร็วอันนั้นคือการเก็งกำไร
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงการลงทุนลงทุนอะไรลงทุนในเชิงธุรกิจในการร่วมกับคนคนนั้น
เป็นเจ้าของกิจการ
ใช่
ค่ะ
ร่วมกับเขาถ้าเราลองคิดจริงๆว่าเราจะร่วมธุรกิจกับเขาแล้วเขาเป็นคนไม่ดีแล้วเขาบอกว่าเขาดีแล้วนะเราจะรู้สึกยังไงไปร่วมจริงๆอะ
อาจจะ อาจจะยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่
แล้วอย่างนี้เราเลือกได้ไหม
เรามีตัวเลือกเยอะ
อย่าพยายามกำหนดว่าตัวเองมีแค่นี้สิ
อืม
ขยายวงออกไปขยายวงวงเล่าเราออกไป เล่าสู่กันฟังให้เยอะๆใช่ไหมแลกเปลี่ยน
ค่ะ อ่ะข้อแรกดีเก่ง
ดีเก่งเมื่อกี้รวมไปเรียบร้อยแล้วเก่งวิเคราะห์ออกมาเปล่งพลัง
ค่ะ เปล่งพลังยังไงคะซุปเปอร์ไซย่า
ต้องเป็นขั้นที่สอง <laughs> ผมจะฟูขึ้นมาทันทีตีโป่งขึ้นมาทันทีคือเปล่งพลังหมายถึงว่า เฮ้ยเขายังมีพลังอ่ะไม่ใช่เนิบๆตาห้อยๆมองไปมองมาแล้วเอ้ยเราคุยเราคุยถึงไหนแล้วก็ยังคือดูแล้วเฮ้ยสดใสดูแล้วมาอยากจะร่วม
อืม
สมมุติว่า สมมุติว่าหมวยจะไปร่วมกิจการกับคนหนึ่งเปิดร้านอาหารด้วยกันแล้วเขาบอกหมวยรอดีเราจะเติบโตอีกเยอะเอาเฮ้ยนี่พี่จะหลับแล้วเหรออย่างเงี้ยมันดูไม่มีพลังใช่เราจะโอ้โหคุยกับคนนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แม่ เรารู้สึกอยากจะทำงาน
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะหมวย
ทำไมคะ
เพราะในความเป็นจริงคนนี้จะทำให้พนักงานสองร้อยคนในบริษัทเขาทำงานหรือเปล่า
อืม
ลูกท้ออ่ะลูกท้อ ลูกน้องสะท้อนเจ้านายเคยได้ยินไหม
ค่ะ
ไม่มีแม่ทัพ ไม่มีทหารที่อ่อนแอภายใต้แม่ทัพที่เข้มแข็งซุนวูได้กล่าวไว้
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
ถ้าผู้บริหารคนนั้นดูแล้วไม่ค่อยมีพลังลูกน้องเขาก็จะสะท้อนไม่มีพลัง
ก็อาจจะห่อห่อเหี่ยวๆเหมือนกัน
เป็นห่อหมกไปอีกดูแล้วโอ๊ยทำไมมันไม่อร่อยอย่างนี้กินของดองทำไมอันนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยเราต้องวิเคราะห์ดูและสิ่งที่พี่เคนชอบก็คือเขาจะต้องมีความชำนาญเฉพาะด้าน
ค่ะ
เช่น
เกี่ยว
ถ้าเขาทำมีเดียมา
อ่า
เขาก็ต้องเลือดเป็นมีเดียเลย
ค่ะ
โอ้โหชอบทำตรงเกี่ยวกับมีเดียไม่ใช่ชอบไปทางอสังหา
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้
อืม
หรือชอบไปทำกิจการเกี่ยวกับพวกเหล็กอุตสาหกรรมอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
คือเราอยากจะบอกว่าเอ้ยเขาต้องเหมือนกับ
เราต้องดูจากประสบการณ์เขาเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ก็คือดูจากความชอบของเขาอะ
อ๋อ
เขาแบบ งานอดิเรกเขาคืออะไร
ค่ะ
ถ้างานอดิเรกเขาอ๋อเขาเป็นคนชอบไปตกปลาแต่เขาทำมีเดียอีกคนนึงโอ้เขาชอบไปดูคอนเสิร์ตแล้วชอบไปดูหนังทั่วประเทศว่ามีอะไรเออถ้าอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันเหมาะกับความสุขที่เป็นไม่ใช่เรื่องเงินอะ
เพราะบางทีเขาจะเอามาประยุกต์ใช้ในงานของเขาได้ด้วย
นี่แหละอย่างเงี้ยเราชอบนี่คือหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
สองก็คือว่า จะต้องเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยที่เป็นผู้บริหารเอง
หมายความว่ายังไงคะพี่เคน
พี่เคนมองว่าเจ้าของกิจการที่เป็นนายทุน
อ๋อ
แล้วก็ให้คนอื่นบริหารเนี่ยพี่เคนไม่ชอบ
หมายถึงว่าเป็นเจ้าของกิจการแต่ว่าไปจ้าง ซี อี โอมา
เออ ไม่ชอบพี่เคนไม่ชอบนะหุ้นพวกนี้พี่เคนโดยส่วนตัวเนี่ยจะเอาออกไปก่อน
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าพี่เคนชอบคนที่แบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืม
เขาลุยสิ่งนี้มาทั้งชีวิตแล้วเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วเขาก็ทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็เป็นผู้บริหารเองเรารู้สึกว่าเลือดทุกอย่างเขาจะดูแล ซี อี โอ ทำอะไรเขาเกรงใจแต่ว่าเขาคือคนที่ดำเนินเอง
อืม
อันเนี้ยพี่เคนชอบ
ค่ะ
ไม่ต้องไปพึ่งใคร สามข้อสามนะดีเก่งเป็นพลัง ผู้ ซี อี โอ เป็นผู้บริหารเองสาม
ค่ะ
ซี อี โอ เนี่ยต้องเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ต้องเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ไม่ใช่เป็นผู้ถือหุ้นเล็กๆโอ้โหแล้วเรามาคิดกันจริงๆนะหมวยแรงบันดาลใจของคนที่ถือหุ้นเล็กๆคืออะไร
อืม
เรายังไปถือหุ้นใหญ่กว่าเขาเลยโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยเราถือว่าเราเรากลัวเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเขาถือหุ้นใหญ่เนี่ยเขาทำเนี่ยก็เพื่อหวังที่จะให้กิจการเติบโตกำไรเติบโต แล้วก็เอากันตามหลักตรงๆ
ถูก
แล้วราคาหุ้นก็เติบโตสะท้อนกำไรไปด้วย
เขาก็ได้ไปด้วย
อ่า
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งเดียวกันไง
ค่ะ
ถ้าเขาถือหุ้นเล็กๆแล้ว เอางี้เรามองในแง่ร้ายว่าเขามีโอกาสที่จะหาผลประโยชน์บนผลประกอบการได้ ได้มากกว่าคนที่ เป็นเจ้าของใหญ่ๆที่จะทำผลประกอบการให้เยอะที่สุดเช่นเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะๆเขาก็ไม่แคร์เขาอยากจะมีห้องน้ำที่ใหญ่
อืม ค่ะ
กว่าห้องรับแขกของเขาเขาก็ไม่แคร์เขาอยากจะนั่งธุรกิจ
ค่ะ
business class เขาอยากจะมีค่าบันเทิงเริงรมย์เขาอยากจะมีคนที่ขับรถแล้วรถเขาต้องเป็นประจำตำแหน่งแพงๆอะไร
อืม ค่ะ
ถูกไหม มันหรือว่าต่อรองซัพพลายเออร์ต่อกันมาต่อได้อีกหน่อยให้ลดราคาเขาเท่านี้ก็พอแล้วนะแล้วอาจจะมีการ
อืม
ไซฟอนอะไรกันอีกอะไรเงี้ยเรามองว่า เขา เขาไม่มีแรงจูงใจพอถ้าเขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเราชอบ
อืม ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีเป็นต้นนะ
อ่า อันนี้ก็คือเราก็จะเก็บไว้เป็นเกณฑ์ข้อสาม
ข้อสามข้อสาม ข้อสี่ก็คือว่า ทรัพย์สินตัวนี้ต้องเป็นทรัพย์สินที่เป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิตเขา
อย่างเช่นยังไงคะ
ไม่ใช่ว่าเขามีธุรกิจเนี่ยอยู่สิบบริษัท อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยแปลว่าอันนี้จะดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไร
อืม อ๋อ เอาก็เขารวยเขามีกิจการเยอะ
ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ให้เขารวยไปแต่เราอยากจะรวยกับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย
อื ม
อย่านะไอ้อันเนี้ยเขาจะพลาดไม่ได้เลยนะนี่คือชีวิตของเขากอดกอดกอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี้ยเขาไม่ยอมพลาดท่านอย่างเงี้ยหมวยรู้สึกเป็นไง
ค่ะ เขาก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ เอาพาธุรกิจให้ไปในทางที่ดีให้ได้
ให้กิจการ ถ้ากิจการนี้รุ่งเรืองเขาจะมีหน้ามีตาทางสังคม
อ๋อ
ถ้ากิจการนี้ล้มเหลวลูกเมียเขาจะไม่มีอะไรกินโอ้โห
ต้องดูลึกขนาดนี้เลย
ถ้ามันเบ็ดกันขนาดนี้ เรารู้สึกว่าเราชอบ
ยังไงเขาก็ต้องพาไปในทางที่ดีให้ได้
ชีวิตแลกชีวิตโอ้โหสุดยอดถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่าปล่อยออกไป
อืม ค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ข้อที่ห้าเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งดีเก่งเป็นพลัง
ค่ะ
ข้อที่สองผู้บริหารเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารเลย
ค่ะ
ข้อที่สามถือหุ้นใหญ่หน่อย
ถือหุ้นเยอะๆ ค่ะ
ข้อที่สี่คือเป็นทรัพย์สินที่สำคัญ
ค่ะ
ข้อที่ห้าข้อสุดท้าย
ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายคือ
จะต้องมีความแบบพี่เคนเคยเจอเจ้าของหลายคนเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ถือหุ้น
ยังไงคะพี่เคน ก็เขาก็ถือหุ้นอยู่นี่คะ
เขาจะรู้สึกว่าราคาขึ้น เขาก็ไม่ได้ขาย ราคาลงเขาก็ไม่ได้ขาย เงินปันผลอยู่เยอะๆก็ดีกว่าปันผลออกไปทำไม เขารู้สึกสบายใจจังเลยที่นั่งกอด retain earning เยอะๆปันผลไม่ยอมเอาออกมา
อื
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่อยากให้ข่าวอะไรให้มันวุ่นวายจะต้อง
ม
commit ต้องเยอะแยะ โอ้ยเข้าตลาดมาทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาจะมีมีเยอะเลยเขาจะแบบเขาไม่อยากเหนื่อยอ่ะเขาอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวไปกับเบิร์ดอ่ะ
เออ มีมีเหรอคะแบบนี้มีมีแบบนี้เหรอคะ ทั้งทั้งกิจการเขาก็ดีนะคะ
กิจการเขาจะดีหรือไม่ดีแต่เขาไม่อยากประชาสัมพันธ์เขาไม่อยากจะต้องมาบอกทุกคนว่าเขาจะต้องเติบโตอีกเท่าไหร่เนี่ยเป็นความเหนื่อยของเขา
โอ
แปล้ว่าคนที่เจ้าของที่ไม่มีจิตใจแบบผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาจะมีลักษณะนี้อ่ะ
ค่ะ
แล้วเจ้าของที่มีจิตใจของผู้ถือหุ้นจะมีลักษณะยังไง
เขา
ทำไมมันถึงสำคัญ
ยังไงคะพี่เคน
อ่า
จะแตกต่างกันขนาดไหนคะ
หนึ่ง คือหนึ่งเนี่ยเขาจะมองว่า ปันผลเนี่ย คือเรื่องใหญ่สำหรับเขา
อืม
เงินเดือนของเขา สามแสน บาทต่อเดือนเนี่ย มันก็ทำให้ชีวิตเขาไปได้แต่ชีวิตเขาอยากจะสุขสบายเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินอื่น ทรัพย์สินที่สำคัญคือกิจการนี้เขาต้องรอเงินปันผลของกิจการและเขาถือหุ้นอยู่ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาได้ cash flow ตรงนั้นไปใช้ ในสิ่งที่เขาชอบ
อืม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามองแบบผู้ถือหุ้นไง
ค่ะ
เขาอยากจะปั่นเยอะๆเราเองก็จะได้เยอะ
เราก็จะต้องดูด้วยว่าเขามีหัวใจแบบนี้ไหม
ใช่
เขาจะปันผลเท่าไหร่
ถูกต้องสอง การที่มีราคาหุ้นขึ้นเขารู้สึกว่า เป็นหน้าตาและความภูมิใจ เขาอาจจะไม่ได้ขายหรอก
อ๋อ
แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนทำให้สังคมอ่ะได้เห็นการรับรู้ว่าเขาสร้างคุณค่าให้กับกิจการนะ
อ๋อ
แล้วมันสะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นแม้เขาจะไม่ได้ขายเออเออเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นไหม
ค่ะ อืม
มีความเป็นผู้ถือหุ้นเขาจิตวิญญาณของผู้ถือหุ้นมากกว่าคนเมื่อกี้
เราจะสัมผัสได้ยังไงคะว่าคนไหนมีคนไหนไม่มี
ต้องคอยติดตามต้องคอยติดตามมันจะเกิดเซนส์ได้เราต้องคอยค่อยๆวิเคราะห์ออกมาสาม เขาเรียกว่า ไม่ใช่อยู่ดีเอ้ยเดี๋ยวก็ซื้อรายงานซื้อเดี๋ยวก็รายงานขายอีกละ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ซื้อขายเห็นไหมผู้บริหารซื้อขายซื้อขายโอ้ยวนเวียนวุ่นไปหมดเลยตกลงว่าตกลงมันเหลือเท่าไหร่กันแน่วะ
นั่นล่ะสิคะ บางทีเนี่ยนะคะขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ซื้ออีก
โอ้โหเราก็งงว่าตกลงว่าเขาจะทำทำมันทำไมนี่ก็จะเล่อะไรกันเราจะเขาจะไปเมื่อไหร่เหรอบอกเราด้วยนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราเห็นผู้บริหารที่บอกว่าจิตวิญญาณของผู้ถือหุ้นคือ มีแต่ซื้อ
ค่ะ
เฮ้ยมีโอกาสราคาตกมาซื้ออีกแล้ว ตกมาซื้ออีกแล้วท่านอย่างเงี้ยเราบอกแอบเชงซิม
อืม
เชงแปลว่าดีสบายใจ
ค่ะ
ซิมแปลว่าใจ ใจสบายรู้สึกว่าเออผู้บริหารคนเนี้ยเจ้าของคนเนี้ยเหมือนกับผู้ถือหุ้น
ค่ะ
เราก็รู้สึกสบายใจเอาล่ะ ถ้าสรุปมาทั้งหมดห้าประการเนี่ย พี่เคนอยากจะขมวดออกมา
ค่ะ
ให้เห็นว่าความสำคัญของ เจ้าของเนี่ย พี่เคนโดยส่วนตัวนะให้น้ำหนักถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
เพราะเรามีความเชื่อแต่ว่า คนเท่านั้น ที่จะทำให้กิจการ เจริญรุ่งเรือง หรือล่มจม พี่เคนอยู่ในธุรกิจเห็นมาเยอะที่พ่อแม่เตี่ยทำได้ดีมาก ตีมาทำผานหมดเลย
อื
กิจการดีนะแต่ตีอาตีผานหมดเลยเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยแหละคือผู้บริหารเจ้าของไม่เก่งอ่ะพี่บางคนอาเตี่ยเนี่ยให้มาไม่กี่ตังค์แต่ตีทำจนโอ้โหเป็นใหญ่มากเลย
ม ค่ะ ค่ะ
คือนี่นะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ทรัพย์สินออกมาใหญ่มากเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยคนนี้สำคัญมาก
ค่ะ
บางทีอ่ะพี่เคนเห็นบางบริษัทเนี่ยกิจการเล็กๆนะแต่มองฟังผู้บริหารคนเนี้ยโอ้โหคนเนี้ยไปไกลไปไกลไม่ถึงไปไกลๆเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
หมายถึงว่ามีอนาคตที่ไกลหรือเปล่าคะ
ไม่เอาไม่เอาใช่มีอนาคตที่ไกลมากไม่ใช่จับหนีจากเขาไปแค่ไกลๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามองแล้วโอ้โหคนนี้เก่งมากพอเราวิเคราะห์นี้มากขึ้นผ่านมากขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้ว่า ความสำคัญของผู้บริหารเจ้าของมีความสำคัญที่พี่เคนเนี่ยให้มากกว่าครึ่ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อีกสี่สิบเป็นเป็นกิจการ
เป็นเรื่องอื่นๆ เรื่องกำไรการแข่งขัน
เป็นเรื่องของเออเออไปแต่ถามว่าสิ่งอื่นสำคัญไหมสำคัญแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิเคราะห์เจ้าของมาอย่างดีมาก
ค่ะ
และเนื่องจากการลงทุนไม่ใช่การเก็งกำไรการลงทุนที่คนเนี่ยเราจะลงทุนห้าปีสิบปีถ้าได้กิจการที่มีศักยภาพแต่คนคนนี้ดีเนี่ยเขาจะทำให้กิจการเติบโตไปอีกเยอะแล้วยิ่งถ้าเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ของเขานะเราสบายใจเราจะรู้ได้เลยโดยบอกคุณรู้สึกยังไงกับกิจการนี้โอ้กิจการนี้มันคือชีวิต
อืม
ถ้าถ้าถ้าเอาเงินน่ะมาให้คุณร้อยล้านคุณออกไปเอาไหมบอกไม่เอาเขา
อืม
เขาไม่ได้ทำเพื่อเงินนะเงินเป็นผลพลอยได้แต่เขาทำเพราะความสุขและเขารักในกิจการ
ค่ะ
โบเชะ
ใช่เลยหุ้นตัวนี้
ใช่เลยเจ้าของนี้
กิจการนี้ กิจการนี้โอ้โห
แบบนี้อ่าเป็นต้นนี่แหละคร่าวๆ
ซึ่งจริงๆแล้วนักลงทุนทั่วไปมักจะละเลยด้วยซ้ำข้อนี้
จริงๆนะจากประสบการณ์พี่เคนนะนักลงทุนบางทีไม่วิเคราะห์เจ้าของกิจการเลยวิเคราะห์ตัวกิจการพอแล้วจบเลย
ในขณะที่พี่เคนให้ตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เออเราเราเน้นในเรื่องนี้เพราะเราคิดว่าคนดีจะสร้างกิจการที่ดีคนเลวจะทำลายกิจการที่ดี
โอ้โห วันนี้ได้เคล็ดลับจากพี่เคนแล้ว
ใช่เอาไปใช้รับรอง
นะคะ เป็นหัวใจสำคัญเลย รับรองประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะต้องรู้เรื่องอื่นๆด้วย ไม่ใช่เรื่องเจ้าของอย่างเดียวนะคะ พี่เคนคะ
ติดตามเราสิเราจะบอกเราจะบอกทุกอย่าง
ติดตาม ค่ะ ยังมีอีกหลากหลายต่อนะ วันนี้รู้จักกับเจ้าของในมุมมองของนักวิเคราะห์ และก็ในมุมมองของนักลงทุนตัวจริงอย่างพี่เคนโสรัตน์แล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ติดตามย้อนหลังได้ใน YouTube Stop Loss by ธนวรรณ ปันทะโชตินะคะ ยังมีอีกหลากหลายตอนค่ะ ที่เราจะมาเปิดตำราเปิดคัมภีร์หาวิธีในการเลือกหุ้นให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ คัมภีร์เล่มนี้ถ้าคุณดูให้จบแล้วจะเป็นนักลงทุนที่สามารถลงทุนได้อย่างสบายใจ และก็จะต้องแสวงหาผลกำไรได้แน่นอน
แน่นอนและมีความสุขด้วย
มีความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามในรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นในช่วงคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มทาง Nation ที วี หมายเลข ยี่สิบสอง True Vision ช่อง สามสิบสอง นะคะ ช่วงนี้คุณเคนโสรัตน์ วณิชวรากิจ และหมวยธนวรรณวรโชติพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ